โอ้โห ช่างเด โธ่ บางคนเคยเอาลงเฟซหรือเปล่าวะ รักกันมากสองคนนี้ นี่เราจะมอบรางวัลกันใช่ไหม สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ Chinod Bie นะครับผม ตอนนี้ก็ผมก็กำลังจะไปหาเพื่อนนะครับผม เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับผม เดี๋ยวก็ไม่รู้ว่า นี่ผมลงมาหาถึงที่บ้านแล้ว ก็ต้องไปหาอีกครับ ยังไม่มาหาผมเลยครับ เดี๋ยวผมจะ โอเค เดี๋ยวจะไปจัดการมันสักหน่อยนะครับผม ก็ยังไงก็เดี๋ยวไปดูสถานการณ์จัดการยังไงบ้างนะครับผม ไปกัน ถึงแล้วยูทูบเบอร์ ถึงบ้านยูทูบเบอร์ชื่อดังแล้วนะครับ โอ้โห ดูมอไซค์ รวยไม่รวย โอ้โห ขับแต่บิ๊กไบค์อะพวกเนี้ย โอ้โห โอ้ รู้พี่ป่ะ โอ้โห ช่างเด โธ่
ดีครับ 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 ดี
โอ้โห
ครับ สวัสดีครับ
รู้พี่ป่ะ
โอ้โห
โอ้โห ยูทูบเบอร์ชื่อดัง มาจากไหนตะกี้ซื้อ หนึ่งก็อี โอ้โห ไปไหนมาบ้างเนี่ยช่วงนี้
ช่วงนี้ก็อยู่บ้านนี่แหละ ไม่ได้ทำอะไรไง
ไปตีที่ไหนบ้างเนี่ยฮะ
มันก็ไม่ได้ไปตีที่ไหนหรอก ช่วงนี้ไม่มีให้ตี
เฮ้ย
ไม่มีเงินให้ตี
จีเปล่า เหรอ ช่างเด
เนี่ยตีบ่อย
เหรอ
เพิ่งไปตี
เห็นช่างเดไปทุกที่เลยนะ
ไปทุกที่ ไปตีทุกที่อ่ะ 13 14 อ่ะ
ไป โอ้โห ชวยโกโก้มีเส้นใหญ่ขนาดไหนเนี่ย ไปทุกที่เลย เดี๋ยวก็แม่ปะ เดี๋ยวก็แม่สอด
ท่านนายพล ดูทวงเขา
เฮ้ย จริงเปล่า
จริง
เออ จริงเปล่าช่างเด
สวัสดีครับ ท่านนายพลนะ ท่านนายพล
เดี๋ยว
มา รุ่นใหม่อะ
แมวตัวนี้คุ้นๆนะ เหมือนใครบางคนเคยเอาลงเฟซหรือเปล่าวะ รู้สึกคุ้นๆอยู่นะ
เหมือนปะใช่ไหม ปะเอาลง ปะนัดดา โมนิเซนิเม แต่นี่พอนะ มันอยู่พอนะ
รู้แล้ว รู้แล้ว
นี่แหละ
ดูแมว แมวของพี่จีนะครับผม ได้อ่ะ ได้สิ ได้สิ ดูแมวคุณจีนะครับผม <laughs> นะฮะ ลือซะมีหยอดเอ้เราคุยก่อนดีมันแหละ
เออแหละ
เหรอ
เดี๋ยวเราคุยไว้ เดี๋ยวก่อน
อะโพไปดูเหรอ
สาดูนะ ถ้าการผสมที่ดีกว่านะ
เอาผสม
ผสมพันธุ์
โอ้โห บุกบ้านคุณจีหน่อยดิ โห ใหญ่โตมโหฬารไหมสัตว์ ถ้าไม่รวยจริง โอ้โห ดูสตูลเขา เฮ้ย ถ้าไม่รวยจริงนี่นะ โอ้โห ไม่มีบ้านไม้สักเลยนะ
แต่ไม่ที่วะ
เฮ้ย ดูรองเท้า มีแต่แบรนด์เนมทั้งนั้น แบบภาษาชั้นดาว
เฮ้ย อามาดึงอ่ะ นี่อ่ะ
อะปออุลอยเนาะ โอ้ย ตัวเนี้ยน่ารักมากเลย กระจิ๋วหริวแต่น่ารักเวอร์อ่ะ
ผมก่อนเน้นเดือด
หืม
เน้นบัว
นี่วะไปล่าเหยื่อเขาเลย
ปลาไหลอ่ะ
ปลาไหลนี่เหมือนจะว่าอันลองเขาลองไว้แล้ว
น้ำ
โอ้โหแมวคุณจีเยอะมากเลย
จีลีที่เราเนี่ยแล้วเหรอ
มีเลย
มาดูอย่าง
โอ้พักก่อนนะ ไม่มีเวลาดูแลเว้ยสัตว์เนี่ย สงสารมันเลยเอากลับไปแล้วถ้ามีเวลาดูแลในว่าไปอย่าง
ดูได้สมองสิบุ
โอ้โห ทรงผมกับหน้าตานี่ไม่เข้ากับจับแมวเลยนะบอกเลย เฮ้ย
ดู
ดูเออ อันนี้อร่อยเลยดู
ว้าเพียงที่มาขี้คุยนะนอนทุกกูจีก็
เนอะไป
เลยแล้ว
นอนเถอะแม่
พ่อแม่จอกกระเป๋าไว้มาแล้วดอกกู กระเป๋า
Few moments later.
โอ้โห รักกันมากสองคนนี้
ชงแก้ว
รักกันเหมือนย่า
รักกันไว้เถอะ อย่าใกล้จีบแล้วเนี่ยร้อยแหละดูซื้อเลย คีโก้จะติดพื้นอยู่แล้ว
เวลามานะขนาดมอเตอร์ไซค์ล้มมาคุยมาเอซีเลย
ดังคนดัง สวัสดีครับพี่โอ้โห
สวัสดีครับ
นี่เราจะมอบรางวัลกันใช่ไหม
เดินทางก็เนี่ย
เดี๋ยวที่เราอย่าว่าตัว
เรา โอ้ไม่เล่นกันสิครับเราไม่เล่นกันนะ
จะหูซื้อเก็บ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ต้องหมาอย่างนี้เลยเอาอย่างนี้แหละ
เอ๊ะเดี๋ยวที่เราไปสดๆร้อนๆนี้พี่เป็นแหลม
ที่เราแหละ ที่เราว่า
ที่เราว่าเย่ปอเย่ปอ
เย่ปอเหรอ
โอเค
เย่ปอเหรอ
โอเคเดี๋ยวสแกนได้เดี๋ยวสแกนได้ไม่เป็นไร
ได้โอเคโอเคโอเค
เสื้อใหม่ไงเสื้อใหม่ไงทุกคนนี่นะ
โอ้โห
Limited Edition
เสื้อใหม่นะครับไปถ่าย
คือตอนนี้หมดครับผมสั่งทำมา แบบเยอะมาก5-6 ตัว เนี่ยตอนนี้คือแบบหมดสต็อกครับผมของหมดสต็อกครับ
คนนี้นี่เป็นอะไรเนี่ย
เสริมหล่อ นี่ตะกล้องมาอยู่ฝั่งนี้นี่
เสริมหล่อ
ตะกล้องนี่
เออ
เนี่ยอยู่ฝั่งนู้นสิ เออเนี่ยเอาใส่เลย
ใส่
ใส่เลย
ใส่เลย
ว่าที่ตัวใหญ่ของเรา 2XL น่าจะได้ครับผม โอ้ยตะกล้องอย่าไปบังไฟสิ
ต้องบอกอีกแล้ว
เราต้องอยู่ฝั่งนี้
คนเราก็เสริมหล่อ
เดี๋ยวก็พาหา
อุ้ยเขามีซิก
อุ้ย
ไขมัน
เขามี
ได้แล้วเนี่ยเขามีซิก
signature
โอ้โห
ดูอันนี้คือแบบหมดสต็อกครับผมหมดสต็อกจริง
ตัวละ 500เองนะครับ
หมดแล้ว
ๆอันนี้คือหมดสต็อกสั่งใหม่แล้วสั่งใหม่เพิ่มอีก10ตัว
แค่500เอง
ใช่ครับผม
หมดสต็อกวันนี้ครับพรุ่งนี้มีสต็อกอยู่
สั่งช้านี่หมดนะครับผม
เว้ยมันผิดด้าน
ไม่ใช่
เอาเหรอ
ไม่ใช่นะ
โอ้โห
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
โอ้โห
ใส่ยังไงมันผิด
ของใหม่ของใหม่
โอ้ยไปหมดแล้วไปหมดแล้วสมองสมอง
ต้องสลับต้องสลับเนี่ยเออ
อย่าล็อกเว้ย
อุ้ยเขามีซิกแพค
ไม่มี เอาใหม่เอาใหม่โอ้โห
แล้วโอ้โห
เออฝั่งนั้นแหละฝั่งนั้นแหละ
ปากว่าที่เดียวเหรอ
เออฝั่งนั้นแหละเออ
ใช่ใช่
เมื่อกี้มุกเฉย
เมื่อกี้ตื่น
อ๋อโม
อ๋อ
เต้น
ครับ
โอ้โ
ตื่นเต้น
มีโมไงเดี๋ยวนี้
ห
ทำไม่ถูก
เขาเป็นยูทูบเบอร์ใหญ่แล้วนะ
โอ้โห เออ
เนี่ยเออเนี่ยอย่างเงี้ยเออ
เนี่ยเด็กปั้มพี่กบเลยนะเนี่ยโอ้โห
ใช่โอ้โหเท่ ได้ครับอันนี้ขนาด
เฮ้ย
2XL นะผมว่าถ้า XL
อ่า
XL น่าจะพอดีนะ XL น่าจะพอดีกว่าแต่ว่า
แต่ เอ๊ะ
ของมันหมดสต็อกครับทุกคนคือแบบของคือแบบ
มันหมด เออใช่ใช่
มันแน่นจริงๆครับผม
แต่
โอ้โห
แบบเนี้ยหล่อนะแบบ
ฮิปฮอปฮิปฮอป
เขาเออใช่ใช่
สไตล์ฮิปฮอปหน่อย
ใช่
โอ้โหเห็นทั้งชีสกับจุซาไปนี่ใส่ตลอดท่านเลยโอ้โหหาปลา
ใช่ไหม ท่านจะใส่อันนี้ปุ๊บนี่200,000วิวอ่ะ
โอ้โห
จากวิวแบบ1,000 2,000 อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ เห็นกลับมาพูดสิว่าโอ้โหแค่ไปเอาเสื้อมีคนดูเป็นแสนอ่ะโอ้โห
เป็นคำมาเลยอ่ะ ใช่แค่เสื้อ
เนี่ยยังใส่อยู่เลยเนี่ย
เนี่ยดูยังใส่เลยเสื้ออะไร
อ๋อไม่ใช่
โอ
เนี่ย
้บอสกิน
เอา
บอสกิน
ที่บอกกิน โอ้ย
โอ้โห
เขาไปหาตกปลามา
เออ
แต่
แล้วอันนี้เขาทำอะไรคนเนี้ย
โอ้ดู เหรอ
คนนี้เขามีเมียอยู่ที่ไหนไหม
มันอยู่ที่อุ้งผาง
อุ้มผางเลยคนนี้เขามีเมียอยู่ที่อุ้มผางเลยเหรอ
ไหน
อะไรอะไร
เออ
อะไรเอ้ย
อะไรเนี่ยโอ้โห
ตา คุณจะนอนอย่ามา
ขอแก้มอีกเลย
เดี๋ยวชอบเลยวาไรตี้สุดๆเลย
อะไรเนี่ย
ช่องวาไรตี้อันนี้อะไรอ่ะแป๊บตุงแป๊บซี่เหรอ
อันนี้เปซี่กับโออิชิอันนี้โออิชิ
โอ้ยชิโอ้ยชิ
เขาถ่ายคลิปกันตัวเองไปแอบไปหลับ
ไปนี่
เออ
เนี่ยจะซาไปหาเหยื่อเมื่อกี้
แม่นี่นะ
เชิญนั่งเชิญนั่ง
เออ
我念了，我念了ทำไมเขาเงียบ
อุ้ยอันนี้สตูดิโอใครเนี่ย
สตูดิโอเอ้ยสตูดิโอ
มาสมัครทีมงานสักคนได้ไหม
จงซา
ได้แกทีมงาน
ได้เดี๋ยวเขามาทำงานด้วยได้ไหมไม่มีอ่ะ
เห็นไหมเนี่ย
อุ้ย
เอ้ย
ก่อนตัดก่อน
เขามี airport
แอร์พอร์ต
นี่
อุ้ย
ก่อนตัดคลิปนี่มันก็ต้องเติมนะคนนี้
มันก็ต้องเติมอะไรครับ
โอ้โห เติมพลังงาน
อันนี้
เฮ้ย
เติมพลังงานเรียบร้อย
โดนแบนหมดแล้ววะเนี่ยกูนี่ดู
แบบบด
โอ้ยจอซานมีเสื้อทำไมไม่ใส่
มือกล้องเนี่ย
เห็นไหม
เสื้อ
เติมเยอะจนท้อง
เอา เอาซะ
ใหญ่ท้องอ้วนหมดแล้ว
ซะเอาเออ
คุณพูดอะไรเนี่ย
เอา
คุณพูดอะไรเนี่ยคุณไหวเปล่า
อะไร
ยุเอา
อะไร
เอาเข้าไปเอา
แปลงฟัน
เอา
เพื่ออะไร
เอาให้เปลวฟัน
นครปุ่นนะบอกมันแปลงฟัน
มาโฆษณาหน่อย
เนี่ย ไปลูกไป อย่าเงียบดิอย่าเงียบดิอย่าเงียบดิต้องเฮฮาวาเลตี้โอ้โห
โอ้โห เสื้อเท่นะเนี่ย
ดู เสียงสวย
ถ้าเงียบนี่
เออ
อย่าร้อง
คือแบบต้องตัดต่อใส่เพลงใส่เอฟเฟกต์เยอะหน่อย
เออ เออ โอ
ต้องใช่
้
โอ้จอซานทำไมมีเสื้อไม่มีสวนไม่ใส่เสื้อไม่มีสวน
เท่ระเบิดระเบ้อเลย
ใส่เสื้อบอสกินทำไม
นี่ดูนี่ของแท้
มันกระเปื้อนหมดแล้ว
นี่ของแท้
นี่มา
โอ้
เนี่ยมาเมสูตรเนี่ย
เอซู
เสื้อเอซูด
โอ้ย
ไม่ว่าอายุ
เขาเป็นช่างเปล่า
อยู่จะพึ่งลุยไม่น่าสรุยมาได้อ่ะ
นี่ตอนนี้นะคือมันเหมือนกับว่าเราเป็นเจ้าของช่องนะเจ้าของช่องอยู่นี่
อยู่นี่ถ่ายหน่อยเมื่อกี้เจ้าของช่องรีวิวเสื้ออ่ะ
โอ้โหเสื้อสวยนะเนี่ย
เสื้อสวยนะเนี่ย
อันนี้กางเกงมาเมสูตร
กางเกงใช่
อันนี้มาเมสูตรด้วยเนี่ย
เอามันยืดไงมันยืดไงมันยืด
ตายแล้ว
มันยืดง่ายนิดนึง
อันนี้นี่จะจำได้เมื่อไหร่ครับพี่
สั่งมาล็อตใหม่แล้ว
ล็อตใหม่แล้ว
ใช่
เดี๋ยว
สั่งมาเพราะล็อตแรกหมดไปแล้วนะครับผม
เตรียมตัวจำหน่ายทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ ทั่วประเทศ limited edition เลยสั่งมาอีก10ตัวนะคือแบบหมดแล้วหมดเลยแล้วเนี่ย
นี่ของแท้
เออ
ของแท้
ของแท้
อันนี้มาเมสวยใช่ไหม
ของแท้
ครีโพ
ครีโพของแท้
โอ้โหอันนี้
อันนี้ก็ของแท้ข้างหลังมีแบรนด์อะไรหมดเลย
ครีอะไรครี
อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ของแท้ของแท้อยู่นี่ของแท้
ไม่เมเนส
อันนี้มันแบรนด์นวด
อันนี้อะไร99อันนี้อะไร99
ยุนี่ของแท้ของ
เฮ้ย
นี่ของแท้
อันนี้แท้จริงๆเอาออกไม่ได้
อ่ะ
เดี๋ยวมันจะชี้หน้า
โอเคหอมปากหอมคอแล้วมั้งเนี่ย
อันนี้ของแท้นี่
เหลือที่เลย
ทับทับทับ
ให้พี่กดฝากเสื้อหน่อยครับว่าจำหน่ายเมื่อไหร่แล้ว
โอ้ยฝากเสื้อได้ไงมันยังไม่ถึง10 นาทีเลยจะฝากเสื้อยังไม่ได้ต้องคุยต่อ
ได้
มันจะได้มีรายได้เยอะ
มีเพจอยู่ครับผมมีเพจเสื้อแล้วผมก็สามารถแบบไปติดตาม follow ไว้ครับผมเดี๋ยวเสื้อล็อตใหม่มาเดี๋ยวก็
ผมจะ
แล้วมีกางเกงไหมมีกางเกงไหมกางเกงมา
กางเกงก็ใส่ทั่วไปเนี่ยใส่กับอะไรก็เหมาะเนี่ยกางเกง
ต้องผลิตแล้วกางเกงมาเมสวยอะไรมัน
อย่างเท่อะเนี่ย collab กับแบรนด์
อาจจะไม่ใส่กับกางเกงก็ได้ใส่อย่างงี้ก็ได้เนี่ย
แบรนด์อะไร
ใส่เสื้อ
แบรนด์ลูกเคอร์อันนี้แบรนด์
เนี่ยใส่กางเกงที่แบบมันมีแบบแฟชั่นหน่อย
อาดิดาส
เนี่ย
อันนี้กางเกงในเหรอนี่ยี่ห้ออะไร
กางเกงนอกมั้ง
เออนี่
ยี่ห้ออะไรกันกินนะดูสิ
ยี่ห้ออะไรไม่รู้
เจ
อะไรนะ
3 ตัว 100
J Press
J Press
เออ
เจแปนเนี่ย
3 ตัวละ 100โอ้โห
สมัยเนี้ยกางเกงมันดีไซน์แล้วเขาไม่เอาซิปดีๆหรอกอะไรเนี่ย
อันนี้เหมือนนะ
อันนี้เอาไว้ใส่อะไรได้เบิร์ดนี่
โอ้ยอันนี้กางเกงเด็กนักเรียน
อันนี้
ไม่ได้เขาไม่ใส่กันแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ยโทรเลข
อันนี้อะไรเนี่ยยี่ห้ออะไรเนี่ย
อันนี้
อันนี้อะไรยุอันนี้มันนี่อะไรเนี่ย
อันนี้ได้เขาไว้มัดเขาไว้มัดอันนี้
เฮ้ยเปิดเราจะทำให้มันถึง10 นาที
ยังไม่10 นาทีเลย
โอ้โห
ไม่ใช่กางเกง
พอแล้วมั้ง
M
เปิดไปเลย
เฮ้ยเห็นอะไรวะเห็นอะไร
เห็นของ
เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป
เฮ้ย7 นาทีอยู่เลย
7 นาทีอยู่โอ้ย
พอแล้วมั้งพอแล้วมั้ง
ถ่าย
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ใจเย็น
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ดูกางเกงจอดสาย
เฮ้ยจอซา
ใส่กางเกงยี่ห้ออะไรกางเกงใน
ตั้งหลาย
ยี่ห้ออะไร
ทำไม
มาดูซิแพคมาดูซิแพค
กางเกงในยี่ห้ออะไร
ช่องตั้งหลายซับตา
อายุกางเกงในยี่ห้ออะไร
ไปแล้ว
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เอาไปอันนี้ อันนี้เนาะ เอาไว้อันนี้เนาะ เนื้อหา
เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์
อันเนี้ย เดี๋ยว
เดี๋ยวเราเซ็นเซอร์ เดี๋ยวเราไปละเยอะ เสริมหล่อนิดนึง เฮ้ย ลูกพี่หลับแล้ว
เหนื่อยแล้ว
เฮ้ย
เนี่ยหลับแล้ว นี่
เฮ้ย เสีย ลูกพี่นี่มีกันแล้ว
เรียกเหรอ
เฮ้ย
ฝากเสื้อนี่เลยครับ
ฝากเสื้อ ฝากเสื้อ ฝากเสื้อ
โอเค ฝากเสื้อเลย
ฝากเสื้อนะครับผม นี่ครับ เพจนี้ครับผม สามารถติดตาม
ครับ
แล้วก็ติดต่อมาได้ครับผม
บ้านมีสวนจอบนะครับ
พี่
ใช่ครับผม เสื้อก็จะมาประมาณกลางเดือนกันยานี้ครับผม
ตัวละเท่าไหร่
ตัวละ 390 บาทครับผม
โอ้ ราคาถูกจัด
ถ้าซื้อผ่าน
ถ้าอยากได้ตัวละ 20 ก็ได้นะ เดี๋ยวหาเสื้อ
ซื้อมือสอง
ลิมิเต็ด
เสื้อมือสอง เสื้อลิมิเต็ดก็ได้ อยากเอาผ้าแบบไหน
เอาผ้า ผ้าชิ้นหน้า
<laughs> ผ้ารีไซเคิลก็ได้นะ เดี๋ยวหาให้ตัวละ 20
ซองละ 20 บาท
เนี่ย เจริญจะเอาผ้าอนามัย
หรือว่าตัวละ 100 ก็ได้ ทำได้หมด อยากได้ตัวละ 5,000 ก็ได้ อยากได้หนังแบบไหนก็นั่นแหละ เอาแบบนั้นแหละ อยู่ที่สภาพ
กี่ไปสักจอดหนึ่ง
มือกล้องนี่ก็
มันหมดแล้วเนี่ย
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ โดนแบนซื้อเลย
บ้าหลี ว่าตั้งก็โดนแบนแมคโคร
เอาครับ
โอเค ก็ใครที่อยากได้เสื้อพี่กบนะครับผม เดี๋ยว
หมูไปหนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบ นี่
มีการสั่ง มีการสั่งด้วย เอาหมุน หมุน เอาหมุน
ไม่หมุนแล้ว ไม่ไว้ใจแล้ว
เฉยๆ เอาเฉยๆ
ไม่ได้แล้ว
หมุนเลย หมุนเลย
โอ้โห นี่โคตรวาไรตี้เลยนะ เร็วๆ มากเลยนะ ตอนแรกนึกว่าจะส่งมอบกันแบบเป็นพิธี โอ้โห เล่นเอาซะแบบ
อันนี้มันพิสดารแล้วเนี่ย
ต้องส่งมอบแบบเป็นพิธี
ทำไมได้เสื้อทำไมไม่ใส่อ่ะ
เออ
เออ ทำไมไม่ใส่อ่ะ เออ อุ้ย ถอดดิ ถอด โอ้โห
เดี๋ยวไปแม่สอดใส่ให้
เดี๋ยวไปแม่สอดใส่ให้ด้วย
โอเค ไม่ให้เจ้าของห้อง เจ้าของมาฝากเสื้ออีกอะ
เขาฝากเสร็จแล้ว
ฝากเพจได้เลย ฝากเพจก็ได้
อ๋อ โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นเพจให้นะครับ คนที่อยากได้เสื้อพี่กบนะครับผม นี่เท่มากเลย
ตัวละ 500 เอง
ตัวละประมาณ
ตัวละ 500 ได้ ตัวละ 1,000 ได้ ตัวละ 199 ก็ได้ นั่นแหละครับผม คุณอยากได้แบบไหนก็ตามนั้นแหละครับ จัดไป
เดี๋ยวขึ้นบัญชีเนาะ ให้ <laughs> เลขบัญชี
ขึ้นบัญชี
บัญชีดำ
นั่นแหละครับผม
โอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะ พบปะสังสรรค์ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันต่อนะครับผม
ไป
โอเค ไป
26,000 500
เวลาจะนั่นแหละ แต่อีกอย่างเทโดมา
มา
ก็มากินก็
ว่าเทโดมา เฮ้ย เล่นนี่กันนี่ အဖးထီတၢ်ကန့ၣ် အတၢ်ထီမး မ့ၢ်တက့ၢ် လၢန့ၣ်ကန့ၣ် အတၢ်မူလိၣ်တၢ်ကန့ၣ် မူလိၣ်တၢ်ကန့ၣ်
อันนี้ตกลงราคาเรื่อง
10 Pro Max นะ
เลขอะกี่โก้
เดี๋ยวนี้ราคามันลงแล้ว
27,000 ได้ไหม